สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 27 เดือนกันยายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับ PROMOTION ใหม่ล่าสุดนะครับร่วมเป็นพันธมิตรกับเราเริ่มต้นรับ rebate เงินคืนสูงสุด 17 US ดอลลาร์ต่อหลอดเลยทีเดียวเยอะมากๆเลยนะครับ Forex4You กับ PROMOTION ใหม่ครับขับรถในฝันของคุณไปกับ partner PROMOTION ใหม่ล่าสุดของเราใครที่สนใจนะครับนักลงทุนก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนะแล้วก็ PROMOTION สุดท้ายของ XM ครับใกล้จะหมดแล้วนะครับสิ้นเดือนนี้โบนัสเงินฝาก 100% สูงสุดเนี่ย500 US ดอลลาร์ใครสนใจก็ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับเรามาดูสรุปข่าวเช้ากันนะครับทุกท่านสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายังคงเป็น risk on อยู่เพราะว่าสกุลออสเตรเลียนิวซีแลนด์ GBP แคนาดายังคงแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับราคาน้ำมันก็มีการขยับขยายปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจากสัปดาห์ก่อนหน้านั้นในช่วงเช้านี้ก็มีการกระโดดแก็บมาเหมือนกันนะครับวิ่งอยู่แถวประมาณ 74.89 ใกล้ๆจะ 75 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเข้าไปแล้วนะครับบางคนถามต่อว่าเอ๊ะคุณครับในวันหยุดที่ผ่านมานี่มันมีการรายงานอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมราคาน้ำมันถึงมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับเท่าที่ผมได้ทราบมานะครับนักลงทุนก็จะมีในเรื่องของตัวการขานรับเกี่ยวกับอุปสงค์ที่แข็งแกร่งแล้วก็อุปทานที่ตึงตัวนะครับอย่างเช่นในประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีการรายงานเข้ามานะครับทุกท่านว่ามีข่าวแจ้งว่าน้ำมันกำลังจะขาดแคลนก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยรีบแห่กันไปเติมน้ำมันเลยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันจะยังไม่ได้ขาดตลาดนะไม่ต้องวิตกกังวลใจแต่อย่างใดไปนะครับซึ่งเดี๋ยวในส่วนของประเด็นข่าวน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นักลงทุนฟังกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เรามาดูข่าวล่าสุดกันบ้างดีกว่าครับทุกท่านเป็นข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนางแนนซี่ Pelosi ครับล่าสุดเนี่ยเธอได้ออกมาเผยนะครับว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะลงมติเพื่อผ่านร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน1ล้านล้านดอลลาร์ในวันพฤหัสบดีนี้ครับ นายแนนซี่ Pelosi ได้ระบุในจดหมายที่ส่งถึงสมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคเดโมแครตว่าในวันจันทร์ที่ 27 กันยายนเราจะเริ่มอภิปรายเกี่ยวกับร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานและหลังจากนั้นเราจะลงมติกันในวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายนเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาย้อนกลับไปนะครับวุฒิสภาสหรัฐเนี่ยลงมติเห็นชอบต่อร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน1ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็สร้างงานครั้งใหญ่ให้กับชาวอเมริกันทั้งนี้นะครับวุฒิสภาสหรัฐเนี่ยลงมติเห็นชอบต่อร่างกฎหมายดังกล่าวด้วยคะแนนเสียง 69 ต่อ 30 เสียงและก็ได้ส่งร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ โครงการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกโดยโครงการดังกล่าวจะครอบคลุมถึงการสร้างถนนสะพานทางรถไฟปัจจัยพื้นฐานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและโครงการอื่นๆซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการจ้างงานในสหรัฐอเมริกาครับทุกท่านนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เราน่าจับตามองในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะสร้างแรงหนุนให้กับตลาดสหรัฐได้นะครับในที่นี้หมายถึงตลาดหุ้นทีนี้ครับเรามาดูทิศทางราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะครับนักลงทุนดูเหมือนว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังคงมีปัญหานะครับสำนักข่าวแจ้งมาก็ยังคงวิ่งต่ำกว่าระดับ 1,760 อยู่นะครับในขณะที่กระผมรายงานนี้นะครับในช่วงเช้าแท่งเทียนปัจจุบันราคาทองคำก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,750 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็โดยภาพรวมยังต่ำกว่าแนวต้านจิตวิทยาที่ระดับ 1,760 ครับทำให้สถานการณ์ตลาดกระทิงของทองคำเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงมากๆเลยนะครับและถ้าหากว่าจะถามหาว่ามันมีข่าวดีอะไรหรือเปล่าสำหรับทองคำในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับประเด็นในเรื่องของตัว Evergrande เนี่ยนักลงทุนก็มีการคลายความวิตกกังวลเป็นบางส่วนแล้วนะครับเพราะว่าได้ทราบข่าวเบื้องต้นแล้วแหละว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอาจจะปล่อยให้ Evergrande นะครับผมต้องล้มละลายไปหากว่าไม่มีความสามารถในการชำระหนี้แต่ทีนี้แล้วเนี่ยที่ตลาดคลายความกังวลนั่นก็เป็นเพราะว่าหนึ่งคือทางรัฐบาลจีนเนี่ยได้ประกาศแล้วนะครับเขาจะเตรียมมือรับแรงกระแทกกับประเด็นดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบเลยรวมถึงทางด้านของรัฐบาลสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดสวัสดีครับ